ครับก็อยู่กับผม iA1TER นะครับกับเกม Monster Hunter Stories 2 Wings of Ruin นะครับ มาต่อกันกับ part ต่อหลังปีใหม่เลยนะครับ part ก่อนก็ไม่ได้สรุปช่วงท้ายให้เลย โฟกัสกับเกมมากเกิน จนลืมไปเลย ผมเป็นประเภทโฟกัสกับ เกมแล้วจะไม่สนใจอะไรเลย ก็นะ เดี๋ยวจะสรุปคร่าวๆให้ part ก่อนเราก็ไปหาโอเดเด้เพื่อปลุกพลังลาทารอสนะ แต่โอเดเด้ก็ไม่ได้บอกเราให้เราหาคำตอบเอาเอง แล้วหลังจากนั้นก็มีแสงขึ้นมา พอเราไปก็เจอกับเรกิน่า แล้วสุดท้ายคือลาทารอสเราก็บ้าคลั่ง นะ เราก็ไล่เรกิน่าไปจนทำลายกังหันลมที่เอาเนียกับชาวบ้าน ที่ ควรช่วยกันสร้าง แต่สุดท้ายเราก็ ทำให้ลาทารอส หายบ้าคลั่งได้ แล้วเราก็รู้คำตอบแล้ว ในการปลุกพลังลาทารอส คือเราต้องเชื่อใจลาทารอสนะ ตอนนั้นเรายังไม่เชื่อใจลาทารอสดีก็เลย เกิดอาการ บ้าคลั่งเกิดขึ้น แล้วพอปลุกพลังลาทารอสได้ เราก็ไปแก้มือกับลาเกน่า พอจัดการลาเกน่าได้กำลังจะกลับหมู่บ้านก็โดน hunter มาดักจับนะ แต่สุดท้ายก็ได้ลิเลียกับเลโอโดมาช่วย พาลาทารอสมาที่ลูลูเชียนเมืองของ hunter จับกุมไว้ก่อน เพราะว่าลิเลีย ต้องระวัง ว่าลาทารอสนี่จะเป็นปีกแห่งการทำลายล้างจริงๆ ตามตำนาน แต่ก็ได้ริวาโดช่วยพูด แล้วก็ให้เรามาทดสอบ พิสูจน์ว่าเราเป็นไรเดอร์ที่คู่ควรกับลาทารอสจริงๆ ก็ มายังในเรื่องของ part นี้นะ ลิ้นพัน ไม่ได้พูดอะไรอย่างนี้ยาวนานๆ มานานละ อันนี้ก็ Hunter Co-op ก็ เราสามารถ Double Attack คู่กับเรวโดได้ เพราะเรวโดไม่มี monster เพราะนี่เป็น Hunter นะ แถวนี้ริมทะเลเหรอ มอนก็ เปลี่ยนไปนะ ดูว่าจะเจอตัวอะไรบ้าง
手こずっているっていうのは、ここに現れるモンスターのことだ。以前はこの荒野に出現することはなかったんだが、最近になって時折現れては暴れているらしい。
らしい？らしいってどういうことなんだ？
俺が見たわけじゃないからな。いつ現れるかはわからないから、気長に待つしかない。
พื้นที่ที่ monster มาสร้างความวุ่นวายอย่างนั้นเหรอ
お、こんなところにキノコがあるぞ。
何のんきなこと言ってるんだよ。レウスに何かあったらどうするんだよ。
そんなこと言われてもな。
早くそのモンスターを追い払って、ライダーさんの実力をリリアに知ってもらわないと。
落ち着けって。
การดูเห็ดไม่ช่วยทำให้เราพิสูจน์
そんなすぐにモンスターに挑んじゃダメだろ。
แล้วกลับไปหาลาทารอสได้
挑む前にモンスターのことを知る。それがハンターの基本だ。
พื้นฐานของ hunter
ライダーさんがハンターの基本を知ったってさ。
เราเป็นไรเดอร์นะไม่ใช่ hunter
分かってねえな。
เออก็นาวิรุธก็พูดถูกนะแต่ว่า
分かってないってなんだよ。分かろうとしてないのはハンターの方じゃないか。
ถ้าตาม lore ไรเดอร์มันเอ้ย hunter มันก็เป็น คนรักษาสมดุลนะ
結局ライダーとハンターは仲良くなんてなれないんだな。
จัดการ monster ที่เยอะเกินไป กับ จะ
ほら、
ทำให้ธรรมชาติเสียสมดุล
キノコでも見て落ち着けよ。そうカッカするなって。
ถึงในตัวเกมเราจะล่า monster เป็นร้อยเป็นพันตัวก็เถอะ
するか。リリアまで俺たちを信じてくれないなんて。
初子体はハンターとライダー、どちらの立場にも立てないからな。でも、お嬢は昔と何も変わっちゃいないよ。
そうは思えないけどな。も
あそこのキノコさ。
うキノコキノコってしつこいぞ。
見てみろ。なんでこんなところにいっぱい生えてるんだろうな。
モンスターと関係あるのかよ。んって本当にいっぱいだ。ん？キノコが生えてる場所にはモンスターがいるとかなんとか聞いたことがあるような。
いいところに気がついたな。俺たちハンターはどこに何が生えているかを知り、それをもとに。
そうだ、モンスターがいる場所には何かしらヒントがあるんだ。
そうそう、それそれ。キノコばっかり見てると思いきや、ちゃんと考えてるなんて、ギャップ萌えだろ？ん？
ไม่ฟังเลย ให้มันตามหาเห็ดเหรอ ที่มีเห็ดเยอะๆ จะเป็นพื้นที่ที่ monster มากินเหรอ ตัวอะไรอ่ะ บูโดมเหรอ นั่น ไอ้ รอยัล รูดอส พิษ ไดเมียวเฮมิทอร์ มีไดเมียวนี่มีโชกุนไหมบรูซไทเก๊ก นอนแลบลิ้นอยู่ สู้ไหวไหม ระดับเยอะ สูงกว่าไทเก๊กปกติเยอะหรือเปล่า แต่ ตระกูลไทเก๊กนี่ก็แพ้สายฟ้านะ จิโรก้าเราน่าจะสู้ได้อยู่ น่าจะนะ เผื่อจะเปลี่ยนไทเก๊ก อ๋อตรงนั้นมี ดันแร มีรังแรอยู่ตรงนั้น เห็นจากไกลๆ เห็ดตรงนี้เราไม่เจอมอน ที่ตามหา มอนที่มาสร้างความเสียหายเหรอ ตัวอะไร ไม่ใช่ไดเมียวเฮมิทอร์แน่นอน เพราะว่าไดเมียวเจอตั้งแต่ตรงนี้แล้ว นี่ไดเมียว ตั้งแรเมื่อกี้ที่เราเห็นอยู่ตรงไหนวะ อ๋อนั่นไง อีกตัว ปลา ทะเลทรายนี่ ไม่ได้เจอมานานแล้ว ตั้งแต่ภาค2มั้ง โอเคก็ได้ไข่มาแล้ว ถ้าดูจากสีไข่ไม่ผิดน่าจะเป็นไข่ไทเกล็กนะ น่าจะได้เปลี่ยนไทเกล็ก อ๋อ ข้างหน้ามีเห็ดเยอะ แต่ก่อนอื่นแวะแป๊บ โอเค เบิร์ดไวเวิร์น ตัวอะไรวะ ข้างหน้า ฮะ พิซิออสเหรอ ไม่ได้เจอนาน ฟอนเทียวะ เจอครั้งสุดท้าย อ๋อ ดาบใหญ่เหมือนกันเหรอ ริวโด พิซิออส เจ้าของท่ากระแทกข้าง hitbox สุดโกง ไม่น่าใช่เทคนิค ตัวไม่ได้เร็วขนาดนั้น เอ้ย ไม่น่าใช่ speed power ก็ไม่น่าใช่ ไม่ได้เร็วแล้วก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น น่าจะเป็นเทคนิค ถ้าเป็นเทคนิคเราต้อง power ผมเดาว่าเป็นเทคนิค เพราะตัวมันไม่ได้เร็วอะ ถ้าจำไม่ผิดตัว ไม่ได้เร็ว power ตัดหาง นั่นไงเทคนิคจริงด้วย หางไม่แพ้ดาบ ซิซออสตัวมันไม่ได้เร็ว จะช้าๆหน่อย แต่ก็ไม่ถึงกับช้ามาก แต่ว่า hitbox มันเวอร์ <laughs> เหมือนหลบได้แต่หลบไม่ได้ แพ้กระสุน โกรธแล้ว คิงชิป เดี๋ยวดูก่อน ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นอะไร ถ้า power อ่ะนั่นไง power อาจจะนัดไขไปเลย 700 power เราต้องเปลี่ยนเป็น speed เอาไทเกล็กมาใช้บ้าง ใช้แต่จิโนก้า speed เล็งหาง โดโดกระแทกใส่ จะใช้ครบ3ไหมโดโด กระสุนยังไม่เต็มเลยขาดอีกลูกหนึ่ง 7 อควาเจ็ต speed +1 ถ้าในโปเกมอน เกี่ยวกันไหมเนี่ย ปืนฉีดน้ำโอ้ยเกือบตาย โอ้ ไม่มีอเวเนียคอยฮิวแล้วนะ อันนี้เราต้องดูแลตัวเอง เสมอ ถ้าตามจริงเมื่อกี้เราคินชิปกับไทเกล็กก็ได้นี่นะ มาคินชิป ล็อกสแมัช part ก่อนดูแต่จิโรก้า speed เหมือนกันแต่จิโรก้า ชนะทาง
はやっぱすげえな。
เลยไม่ได้เปลี่ยน เคกระสุนเต็ม ต้องเป็นบาส เอาไป8นัด หลอดเต็มทันที แล้วก็โกรธเลย ไม่ให้ใช้หรอก โดนอีกรอบ ล็อกสแมัช
よくやったな。
500ล่วง ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
最強だな。
ในนี้ไม่มีหรอก ค่ากระแทกสุดเวอร์ แบบในปกติ เพราะมันโผล่มาตั้งแต่ภาค2เนาะ
やったなライダーさん。
hitbox มันภาคมันเก่าอะ
これでリリアもライダーさんの力を認めてくれるはずだ。
แต่ว่าถ้าจะไม่ผิด Frontier ก็เจอ
どうしたんだライダーさん。
どうしてガノトトスがあそこに現れたか、わかるか？
รู้หรือเปล่าทำไม ออสถึงมาอยู่นิ่ง
なんで現れたかな。
ガノトトスがここに現れたのには理由がある。モンスターと絆を結ぶライダーなら
ก็มาอยู่ได้นะมันริมทะเลอ่ะ เออ มีน้ำให้มันมา
わかると思うぜ。
มีเห็ดทำไมเพชรออสมันถึงมากินเห็ดวะเพิ่งรู้นะเนี่ย
そんなこと言われてもな。
それがわからないんじゃ、ライダーとしての力なんて証明できないんじゃねえの？ま、今にわかることだ。じゃ、次に行くぞ。
นึกว่าไรเดอร์อย่างเราจะรู้เลยนะ
ええ、まだあるのかよ。
ไปที่ต่อไปเหรอ
ああ、行くぞ。
Desert Cave ถ้ำทะเลทราย เจอตัวในทรายอย่างนั้นเหรอ หรือยังไง เจอเดียบอสไหมเนี่ยถ้ำทรายเนี่ยถ้าเป็นทะเลทรายนี่ จุดสูงสุดน่าจะเดียบอส นั่นไดเมียว โอ้ต้นไม้มันเก็บได้ โอ้ น่าจะกว้าง อาจจะตัดนะ คาซีน
なあ兄ちゃん、結局ガノトトスが荒野に現れた理由って何だったんだ？
กว้างใช้ได้ถ้ำ
それを今から確かめるんだろ。
ガノトトスと砂漠に何かつながりがあるっていうのか？
ごちゃごちゃ言うなって。モンスターの声に耳を傾ければわかることだ。
モンスターの声？
声って言っても聞こえるわけじゃないぞ。どうしてその場所にいて何が原因で暴れているのかを知るために、相手の考えていることをよーく見抜けって意味だ。
レドじいちゃんはそのモンスターの声を聞くことができたんだ。
พูดถึงปู่เราอีกแล้ว
レドじいちゃん？誰だそれ。
ライダーさんのじいちゃんですごいライダーだった人だ。ライダーさんはレドじいちゃんの才能を受け継いでいるんだ。
レド。
อืม
レドか。
อืม รู้จักหรือเปล่า
なんだよ急に
เพราะปกติไรเดอร์กับ
変な顔して。
ฮันเตอร์ก็ไม่ถูกกันนะ
ん？あ、レドって、あのレドか。
The Red
レドじいちゃんを知っているのか？
いや、名前だけな。ハンターの間では名の知れたライダーだ。
อืม รู้จักแค่ชื่อ แต่ได้ยินจากฮันเตอร์ว่าเป็นไรเดอร์ที่เก่งเหรอ
ライダーさんのじいちゃん、
เอ้ย
やっぱりすげえんだな。
คนดังเกินนะปู่เราโอ้โห ฮันเตอร์ยังรู้จักเหรอ
そうか。あのレドの孫か。レド。 <laughs> なおさら今のままではいられないよな。さあ、
ทั้งที่ไม่ถูกกันเนี่ยนะโอ้
答え合わせに行くぞ。
อืม ก็ตัดมาอีกทีก็เจอ รัง monster รังตัวอะไรอ่ะ cutscene อ๋อ ไอปลาทราย เซฟาโดม ใช่หรือเปล่าวะเซ อะไรสักอย่าง อ่ะเซฟาโดมใช่ พอๆกับเพซิออด ภาคสองเหมือนกัน เอ่อ น่าจะ Attack เอ้ย เราต้องใช้ power น่าจะเป็นเทคนิค อ่ะเหมือนเพซิออดเลยอ่ะ speed อ่ะ อืมครึ่งหลอด ลดพลังโจมตีด้วย พุทบางไปเหรอ อืม เย็นแล้วกัน เล็งเราด้วย ยังนี่ไม่ได้ ต้อง double attack ก่อนค่อยเติม อืมไม่ได้เล็งแล้ว เติมเลือดก่อน อืม potion น่าจะเต็มครึ่งหลอด ติดพิษ ดำดิน โซนิกบอมสินะ สำหรับมอนดำดิน มีอยู่ ขึ้นมา บิน ชาร์จแท็คเคิล ไม่ใช่เป็นการล้มสินะเลยไม่คิด เฮ้แล้วกันเรวาโด ให้เอียน ออกเทคนิค เรา หลังไม่แพ้ดาบ พ่นน้ำเหรอ ชินชิป บอลลูนชาร์จ ลวงไปเลยเอียน อยู่ตั้งแต่อาคาร่ายันตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน ใส่เทคนิคไม่ค่อยมี ไม่เป็น power หรือเปล่า นั่นไงต้องเป็น power จริงแล้วแต่เราก็ไม่ได้เปลี่ยนจุดตีนะไม่ได้เปลี่ยนอาวุธด้วย แต่จะเบรกแล้วนั่นไง เปลี่ยนเป็น อาจารย์นาถ ไม่แพ้ดาบ เหนื่อยแล้ว น่าจะปืน ให้เดาน่าจะปืน ดำดินอีกแล้ว เอ้า แพ้ค้อนเหรอ ยังไม่ร่วงเหรอโดนมาขนาดนั้น ถ้าดำดินก็ ขึ้นมา ร่วง
ハンターとライダー、最強だな。
เรียบร้อย เมื่อเจอที่พวกนี้ช่วงหลังตามจริงก็ไม่ได้นี่นะ
荒野にガノトトスが現れたの。
มันก็ไม่ได้เป็นตัวที่เก่ง
ああ、
มากขนาดนั้น
ガノトトスはドスガレオスに住処を追われたんだろう。環境が変わらなければ人を襲うこともなく、
โอ
おとなしく暮らしていたはずだ。
้
なんだか
สู้แย่งอาณาเขตเหรอ
かわいそうだな。
พิเศษโดน
これも自然のあるべき姿だ。
เซฟาโดมไล่ออกไปเหรอ
互いが生きるためには必要なことなんだ。
ได้ประกอบความวุ่นวาย
生きるために必要なこと？
ก็สมกับเป็นในเรื่องของฝ่ายฮันเตอร์นะ
住処を追われるモンスターも捕食する者も生きるためにお互いの命をいただいているだけだ。
มอนสเตอร์ออกมาเพราะแย่งอาณาเขตกัน
それはこの世界の一部のことに過ぎない。
みんな生きるためにやっていることなんだな。
ああ、その通りだ。ハンターだって同じだ。人間が生きるためにハンターはモンスターを狩る。モンスターの命をいただいて生きているのはみんな同じなんだ。
ตามในเรื่องฮันเตอร์มาล่ามอนสเตอร์เพื่อรักษาสมดุล
俺たちにできることはモンスターと向き合い、
มอนสเตอร์ที่ออกมาอาละวาด
その先にある真実を見抜くこと。
หรือ มอนสเตอร์ที่มีจำนวนเยอะเกินไปจะทำลายระบบนิเวศหรือพวกที่
ハンターもライダーも協力し合えばきっと何かが見えてくるはずだ。
ทำลายระบบนิเวศโดยตัวของมันเองตัวเดียวถ้าพบเจอนะ
ライダーはモンスターと絆を結ぶことができる。
ก็ ทางกิลก็จะส่ง
俺たち人間同士にできないはずはないと思う。
ฮันเตอร์ไปจัดการนะตาม lore ในเรื่องของเกม
あの大穴にも
แต่ถ้าในที่เราเล่นกัน
まだ何かが隠れてるかもしれないな。
เราก็ล่าเพื่อฟาร์มหาของไม่ก็ฟาร์มหาเพชร
レウスの誤解を解くためにも原因を突き止めてやろうぜ。
จะหา gem อะไรกัน เป็นร้อยเป็นพันตัว
じゃ、支部に戻るとするか。
兄ちゃん、
เราก็ล่าเพื่อปรับสมดุลไงเออเนาะ
ありがとうな。ライダーとハンターは仲良くなれないなんて言ってごめん。
<laughs> まあいいけどさ。傷ついたけどな。
ปรับความเข้าใจกันแล้วสินะ
お詫びと言ってはあれだが、
เราไปรู้กับริวาโด
さっきライダーさんがとっておきのキノコを見つけたんだ。
おお、よくやったな。さすがはレドの孫だ。
ให้เห็ด
どれどれ。
แต่สีเห็ดมัน
虫！
โอ้
お、言い忘れてたけど、兄ちゃんは虫がとっても苦手なんだ。
ริวาโดไม่ชอบแมลงเหรอ เออ โอเคกลับไปหาลิเลีย เอาไข่ไปก่อน ไหนก็มาแล้ว น่าจะไข่เซฟาโดม ก็ เดี๋ยว part นี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวมาต่อ part หน้า อันนี้ก็น่าจะครึ่งชั่วโมงแล้วมั้ง เดี๋ยวทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปหาลิเลีย part หน้า สำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ